เออ
เป็นยูโรห้าแล้ว
ก็
ใช่ครับ
ผมก็สัมผัสได้ถึงถึงพลานุภาพพลิกโลกเลยเนี่ย
ครับ
ตื่นเต้นด้วย
ไม่
เขาเร่งเขาเร่งเบาหมดเลยรู้สึกว่าน่าจะแรงนะดู
ร้อยยี่สิบร้อยสามร้อยสามสิบรอบเครื่องอยู่แค่ประมาณไม่เกินสองพัน
อ๋อเห็นลงในในคลิปอยู่
อืม
ประหยัดมากเพราะอันนี้มันมัน
ปกติแล้วแบบ
มันแตะเกียร์ด้วยใช่ไหมครับ
ครับร้อยยี่สิบรอบเครื่องมันจะอยู่ประมาณแบบสองพันถ้าตัวเก่า
สองพันนิดๆอ่าใช่สองพันสอง
แต่นี้จะอยู่แค่ประมาณพันแปดพันแปดประมาณพันเก้าพันเก้า
ใช่ ตัวเก่าจะอยู่ตัวเก่าจะอยู่สองพันหนึ่งสองพันสองนะถ้าที่ผม
อันนี้ paddle shift มีใช่ไหมครับ
มีครับ
โอ้โห
paddle shift ก็คือ
เบรกเกียร์ได้
ใช้กับเกียร์ manual ก็ได้ หรือว่าจะใช้กับเกียร์ออโต้ก็ได้
โอ้ยแม่
ถ้าจะใช้กับเกียร์ manual ก็ผลัก
อืม ครบหมดเลยครบครัน ก็เมาคันแล้วจบเลย
ถ้าเราจะขึ้นเขาขึ้นดอยเราก็ผลักไปแล้วก็ใช้ร่วม paddle shift ได้ เพราะว่าถ้าเรากดเฉยๆมันจะไม่คาเกียร์
ครับ
จะนิ่มบอกเลย วงเบรกเมา ครับแต่ผมที่ลองขับ m ิ X ก็ สองจุดสอง ก็โอเคนะได้อยู่ในระดับ หนึ่งถึงสิบผมให้เจ็ดถึงแปดเลยแล้วกันลงสองก็สองนะอย่าอย่าไปอิงค่ายอื่นครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อัตราเร่งดีเกียร์ชิด แปดเกียร์ก็ก็ดีอยู่ได้ครับดีกว่าตัวเก่า
อืม โอเค
โอ้หกสิบเปอร์เซ็นต์นะผมว่าครับ
อ่าแล้วเมื่อกี้ มีโอกาสได้ไปลองขับตัวกระบะใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
หนึ่งจุดเก้าเป็นไงบ้างครับ
ครับตอนนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดมีโอกาสได้ซื้ออีกก็โอเคละ
แบ็คฟอร์ด
ครับแม็กบอสไอ้สองจุดสองเนี่ยเพราะอัตราเร่งใกล้เคียงคู่แข่งก็โอเคแล้วฮะ
Force พลังใหม่กำหนดโลก คลิก